นี่พี่นกตานีด้วยนี่ก็ถือว่านักพากย์มวยชื่อดังช่องสามศึกเจ้ามวยไทย ช่วงนี้มวยไม่มีแล้วก็โควิดระบาดหนักมาก
ครับ
พี่นกโครงการอย่างนี้มันเป็นยังไงธารน้ำใจภัยโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ
พูดแล้วขนลุกครับ
ครับ
ด้วยความรู้สึกเราเป็นคนเล็กๆในสังคมมวย
ครับ
โอกาสหนึ่งที่ได้เจออาจารย์ไข่มาริโอน่าทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้ว่าภัยโควิดมันค่อนข้างจะรุนแรงครับ
ครับ
ภาคว่างเว้นจากการนั่งภาควงการภาคใหม่มามาเจออาจารย์ไข่
ครับ
อาจารย์ไข่ก็พามาหาป๋าพยัพคำพันธ์จริงๆแล้วก็ผมกับอาจารย์ไข่ทีมป๋าพยัพคำพันธ์เนี่ยก็ทำกิจกรรมมาแล้วเมื่อวันเมื่อครบรอบ
อือฮึ
ยี่สิบหก ปีมาริโอน่า
ครับ
ตอนนั้นเป็นเรื่องของความสนุกสนาน แต่ว่าช่วงนี้ก็ทราบทราบกันอยู่แล้วเมื่อสักครู่ก็จะคงจะเห็นภาพจริงแล้วนะเข้ามาถึงสองศพแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
พูดแล้วขนลุก
หดหูใจ
สะท้อนใจพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับ แฟนมวยทั้งหลายครับ แฟนกีฬาทั้งหมด อย่าประมาทกันนะครับ แม้กระทั่งฉีดวัคซีนแล้ว ก็ยังมีเรื่องที่จะเป็นโควิดกันได้ เพราะฉะนั้นแมสสำคัญ ล้างมือบ่อยๆครับ
ครับ
เว้นวรรคระยะห่าง
ครับ
แหล่งชุมชนถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยครับรักษาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับ ครับวันนี้
สุดท้ายคือตรงนี้แหละครับมาร่วมใจกันครับ
ครับครับ วันนี้คือมามอบอ่าเตาเผา
ครับ
ก็ทั้งหมดจะมีจำนวนไหมคือว่าแล้วแต่
ก็ก็ออกสตาร์ทที่นี่ก่อนครับ เป็นครั้งแรกครับ โอกาสต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เข้าวัดนี้ก็ถือว่า
เพราะว่าเป็นบุญโผเพราะว่าวัดนี้เยอะจริงๆครับ วันหนึ่งประมาณสิบเอ็ดศพครับ
ขาดแคลน อืม
นี่เห็นสักครู่ก็มาแล้วครับสดสดสดสองศพครับครับ
ครับครับ โอเคขอบคุณพี่นพมากครับเอาฝากอะไรถึงคนมวยบ้างว่ายังไงบ้างให้กำลังใจ
ครับ ขอบคุณคนมวยนะครับ หลายๆคนก็ช่วยกันบริจาคผ่านบัญชีมานะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประธานนายกว
ครับ
หนึ่งจักรวาล
ครับผม
อ้าวที่นึกออกนะครับหลายๆคนครับขอขออภัยจริงบางทีตรงนี้มันนึกไม่ออกหลายๆคนช่วยกัน
ฮะ อ่าครับ ครับ
ช่วยกันมาจริงๆนะครับ ช่วยกันทำบุญคนละเล็กละน้อยครับ
ณ นี่ที่วัดเสาธงหินเตาหิน
เสาธงหินครับผมครับ ก็ยังเปิดรับบริจาคกันมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าบางใหญ่
เชื่อว่าภัยโควิด สิบเก้า นี่คงจะอยู่กับพวกเราอีกนานก็ฝากฝังทุกคนช่วยดูแลสุขภาพตัวเองครับ
ครับผม
อย่าประมาทครับไปไหนก็สวมแมสบ่อยๆ
ครับผม
ล้างมือนะครับ เว้นวรรคระยะห่างครับ รักษาสุขภาพครับ
โอ
ด้วยความห่วงใยจากนกตานีครับ
โอเคสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับ แผนกต้องบอกตรงว่ามูลนิธิแหละครับก็เพิ่งเข้ามาสองศพสภาพเห็นเห็นเมื่อกี้นี่อาจารย์ไพฑูรย์ก็ไปกำกับดูแลเองเลยนะประมาณนี้นะผมจะเก็บภาพให้ประมาณนี้นะครับให้กับแฟนหมัดมวยได้รับชมกันทั่วประเทศถือว่าเป็นได้บุญได้กุศลด้วยนะครับนี่ครับมีอาจารย์ไข่มีนี่ครับ
นั่ง
ด้วย
นั่ง
สัญญาเลยครับ
มีพยัคฆ์คำพันธ์มีพี่นพด้วย
ครับภารกิจวันนี้ครับในโครงการธารน้ำใจต้านภัยโควิดนะฮะระหว่างวงการพระและวงการเพลงนะครับเราได้รวบรวมนะฮะนำเตามาถวาย ซึ่งเป็นเราเป็นเตาที่มาตรฐานเพราะทางวัดเสาธงหินนี่นะครับ
เป็นธารน้ำใจนะ
ตอนนี้นะครับเตาใช้ไม่ได้แล้วเพราะเผาศพวันหนึ่งแปดศพ สิบเอ็ดศพ อย่างนี้ศพก็เห็นกำลังมาอยู่เนี่ยเผาทุกวัน เราชาววงการพระและวงการเพลงจึงได้ช่วยเหลือตรงนี้กันครับนะฮะธารน้ำใจนะฮะต้านภัยโควิด ทุกๆวงการเรามาช่วยกันครับนะฮะพี่น้องครับ ในเรื่องวงการเพลงอยากให้อาจารย์ไข่นะครับได้พูดถึงสักนิดว่าเป็นยังไงบ้างครับเราช่วยกันยังไง
อาจารย์ไข่ก่อน
ต้อง กราบขอบคุณนะครับท่านทางผู้ใหญ่ที่เป็นศึกษา
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไข่ครับ
มานี่เนี่ย
หมดไปหมด
มาแล้ว ช่วยกัน ครับต้องกราบขอบคุณนะครับทางท่านผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษานะครับโดยมีป๋าพยัพคำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับมีป๋าต้อยที่พิสารนะครับในชาวิภาคมีพี่ชัดชายสุขใสมีพี่โอธรรมกรดิษยนันท์และมีคุณปูนะครับคุณควรจะสอนมีพี่หงาคาราวานมีพี่แอดคาราบาวพี่ศรีเผือกคนหนันเกวียนมีลูกทุ่งหนึ่งเดียวพี่เอกชัยศรีวิชัยมีพี่จิ๊ดจิรนันท์พิษปีชามีรองศาสตราจารย์ดรสุกรีเจริญสุขต้องกราบขอบคุณมากครับเงินหนึ่งบาทหรือหนึ่งล้านคุณค่าทางหัวใจเท่าเทียมกันครับต้องกราบขอบคุณมากๆนะครับ
ครับเราช่วยกันตอนเป็นครับพี่น้องครับ
ดีกว่าเห็นกันตอนตายครับ
คือความขาดแคลนของที่วัดเนี้ยค่ะ เป็นยังไงนะคะ
เจ้าว่า
ก็เจริญพรนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็มีการขาดแคลนก็คือ เรื่องน้ำมัน ที่ทางวัดที่
นี่เป็นอาจารย์ไพฑูรย์นะ
ยังขาดแคลนอยู่ เนื่องจากว่าวันหนึ่งเราจะเผาศพด้วยกัน สี่ถึงห้า ศพ หรือสูงศพอยู่ที่เอ้ยสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด ศพครับคุณโยมครับ และศพหนึ่งเราใช้น้ำมันอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรต่อหนึ่งศพ และระยะเวลาการเผาศพนั้นอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อหนึ่งศพครับคุณโยมครับ ฉะนั้นแล้วทางวัดถึง ใช้น้ำมันเยอะพอสมควรครับคุณโยมครับ
ที่วัดนี่บริการในการเผาฟรีด้วยหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ก็คือว่าทางวัดสองหินของเรานี้ ได้ ทำการทำพิธีศพสวดให้ทำศพ ครบตามศาสนพิธีทุกอย่าง และเราทำให้ฟรีทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แม้กระทั่งซองถวายพระ สวดศพสี่รูปอาตมาภาพก็จะไม่ให้ท่านใส่ ถ้าหากว่าท่านอยากทำบุญก็ขอให้ท่านอธิษฐานจบแล้วก็ใส่ตู้เพื่อที่สร้างวัดเป็นการต่อไปครับ
ค่ะรู้สึกยังไงในครั้งนี้ที่มีการช่วยช่วยช่วยมาที่วัดอะค่ะ
อาตมาภาพรู้สึกดีใจอย่างมาก ที่ท่านพยับ และ คณะ ของท่านในครั้งนี้มาช่วยทางวัดอาตมาภาพมีความดีใจอย่างมาก เนื่องจากเตาเผาหลักของอาตมานี้ก็ใช้การไม่ได้แล้ว ฉะนั้นนี้ฉะนั้นจะเป็นการต่อไป เตาของ คณะทานสาย สายทานศรัทธา โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้จะรับศึกหนักหน่อยนะคุณโยมนะ เนื่องจากว่าเตาหลักของเรานั้นจะใช้ไม่ได้ จะใช้เตาของสาธุชนผู้ใจบุญที่ถวายมาครั้งนี้หนักหน่อยคุณโยมนะ ต้องเข้าใจนิดนึงเนื่องจากว่าทางวัดจะรับศพอยู่ที่ สี่ถึงห้า ศพ หรือบางวันอยู่ที่ สิบเอ็ด ศพครับคุณโยมครับ
ถามพี่พยายามนิดค่ะด้วยมูลค่าแล้วก็ความช่วยเหลือครั้งนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
มูลค่าของการช่วยเหลือตรงนี้ครับได้หลั่งไหลและทานศรัทธามาจากพี่น้องชาววงการพระทั่วประเทศ
นี่พยัคฆ์คำพันธ์นะ วงการพระ
ทำหนึ่งบาทหนึ่งมั่งร้อยหนึ่งมั่งพันหนึ่งมั่งหมื่นหนึ่งมั่งมีเป็นแสนก็มีนะครับที่มาช่วยกันนะครับแล้วก็มองตรงว่าวงการเพลงจะทำการเปิดหมวก นะครับโดยอาจารย์ไข่จะเป็นผู้นำตรงนี้
ค่ะ
รวมศิลปินทั่วประเทศทำการเปิดหมวกนะครับและจะแจ้งสื่อมวลชนพี่น้องครับต้องขอบคุณพี่น้องชาววงการพระเครื่องทั่วประเทศแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยครับเราจะดูแลพี่น้องชาววงการพระที่ติดโควิดติดเตียงเราจะมาช่วยเหลือกันวงการเพลงก็เช่นเดียวครับเช่นเดียวกันที่ที่เหลือตรงนี้นะครับที่ติดเตียงนะเป็นโควิดนะครับนะฮะ
กิจกรรมเปิดหมวกจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไงคะ
อาจารย์ไข่เชิญครับ
เราส่งข่าวไปทางศิลปินทั่วประเทศนะครับทุกแนวทุกประเภทนะครับหมดเขตส่งรับสมัครวันที่สิบสิงหาคมนี้และเริ่มจะ on air นะครับวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี้ทางเพจหลักของมาริวน่า Official นะครับแล้วก็เพจของไผ่มะกอแล้วก็เพจของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนอกจากนั้นยังลิงก์เข้าไปทางเพจของคาราบาวเพจของคนดักเกวียนเพจของคาราวานนะครับทุกๆเพจที่เราเป็นพันธมิตรกันนะครับ
นี่อาจารย์ไข่นะ
ที่โครงการ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆที่วัดเสาธงหินนะบางใหญ่นะนี่ก็ วันนี้มีการมอบเผาเอ่อเตาเผาให้กับวัดทางวัดทางพยัคฆ์คำพันธ์และก็ทาง อาจารย์ไข่มาริวันน่านี่ก็เพิ่งมาสดร้อนๆเลยครับ แต่เห็นภาพนี้น่าหดหู่ใจเหลือเกินครับ
ตรงนี้นะครับ
บรรยากาศ
ไม่ต้อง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 อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโอเค
นี่
ทำงานอยู่
พี่นกของ รายการคุณพยัคฆ์นะฮะเพลงพระ นี่เป็นบรรยากาศที่วัดนะครับ นี่ครับเก็บบรรยากาศมาฝากนะฮะเห็นภาพนี้แล้วบอกว่าหดหู่นะโควิดรอบนี้มันทำให้สาหัสสากรรจริงๆฮะ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศการมอบเตาเผาให้กับวัดเสาธงหินนะ อ่าของอาจารย์ไพฑูรย์นะฮะ วัดธงหินก็บางใหญ่นะนี่ก็เพิ่งมาเลยศพนี้ศพโควิดสิบเก้าก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับนี่
รถมาแล้วครับรถมารถมาหลังครับ
นี่ก็ มาอีกครั้งนะวัดเสาธงหินครับนี่ครับ ที่วัดนี้เนี่ยนี่ก็ ศพใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วเข้ามาสองศพเลยตอนที่ผมอยู่นี่นะผมอยู่ที่ในลานวัดตัวนี้ก็ประมาณสองศพ ผู้สื่อข่าวก็มาหลายช่องนะวันนี้หลายช่องเลยเขาบอกว่าหลายช่องเห็นภาพนี้ผมไม่สะเทือนใจจริงครับน่าจะขึ้นเมรุแล้วญาติโยมก็ไม่มีโอกาสได้ พบกันนะ ทีมงานก็น่าอาจารย์ไพฑูรย์นะ เจ้าวัดวัดก็ลงมือเองเลยนะครับทำเองลุยเองคุมงานเองเลยครับนี่ แหมผมไม่อยากจะเก็บไม่อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เลย นี่ก็มาใหม่อีกศพนึงนะครับ อาจารย์ครับ นี่มาแล้วเข้าเตาเผาเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรเลยหรือว่า
สวดสวดศพก่อน
อ๋อสวดมาแล้วใช่ไหมฮะ
ยังฮะเดี๋ยวเราต้องไปสวดที่ศาลาการมาเรียนครับ
ครับแล้วก็
แล้วค่อยแล้วค่อยเผาถ้าเกิดว่าเรามาเสร็จปุ๊บเราต้องเข้าเตาเลย
อ๋อเพื่อว่าป้องกัน
ป้องกันครับแล้วเดี๋ยวก็ให้พระสงฆ์
ครับผม
ขึ้นไปทำพิธีสวดพิธรรมศพ
ครับ
เข้าผ้าบังสุกุล
ครับ
วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับเป็นตามลำดับไปครับ
อ๋อครับโอเคขอบคุณมากหลวงพ่อ
ครับ สาธุครับ
ครับนี่ครับ นี่เสียงจากอาอาจารย์นะฮะเจ้าอาวาสวัด บางสุขนะฮะ แต่จำเป็นนะต้องเห็นนะฮะทำใจไว้ก่อนครับนี่ครับ ศพหนึ่งครับศพโควิดนะฮะ